รอบวันทันข่าวสพฐ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาบุรีรัมย์ขับเคลื่อนเขตสุจริต โครงการคุณธรรมและความโปร่งใส เมื่อวันที่ 10 เมษายน 2566 นายสุดใจอ่อนลือชา รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาบุรีรัมย์เป็นประธานการประชุมชี้แจงแนวทาง การขับเคลื่อนโครงการเสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรม และธรรมาภิบาลในสถานศึกษา และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา โครงการโรงเรียนสุจริต ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2566 จัดขึ้นโดยกลุ่มนิเทศติดตามและประเมินผลจัดการศึกษา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาบุรีรัมย์ โดยมีวิทยากร ผู้รับผิดชอบโครงการโรงเรียนสุจริต ในระดับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา และบุคลากรในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาบุรีรัมย์เข้าร่วมประชุมณหอประชุมทิวสน โรงเรียนบุรีรัมย์พิทยาคม โดยการประชุมในครั้งนี้เพื่อให้เกิดความต่อเนื่องในการขับเคลื่อนโครงการของปีงบประมาณ พ.ศ. 2566 และสร้างความรู้ความเข้าใจให้กับผู้รับผิดชอบโครงการโรงเรียนสุจริตในระดับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาในการดำเนินกิจกรรมต่างๆ อีกทั้งเป็นการขยายผลให้โรงเรียนในสังกัดนำหลักสูตรต้านทุจริตศึกษาไปใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดแก่ผู้เรียน รวมถึงเพื่อให้ผู้รับผิดชอบกิจกรรมสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาสุจริตมีองค์ความรู้สำคัญที่เป็นประโยชน์ต่อการดำเนินงาน และสามารถจัดทำแผนปฏิบัติการป้องกันการทุจริตที่สอดคล้องกับบริบทของหน่วยงานตนเองได้ ทั้งหมดนี้คือรอบวันทันข่าวสพฐ สวัสดีค่ะ